เอส เอส ดี หรือเป็น Hard Disk สองจุดศูนย์ ที่เป็นเอาไว้ใส่กับโน้ตบุ๊กได้นะครับ อย่างเงี้ย วันนี้ผมจะมาเอาตัวเนี้ย ตัว Hard Disk Handy เนี่ย ที่จะใส่โน้ตบุ๊กเนี่ย มา เอาตัว mSATA ซึ่ง mSATA ผมไอตัวนี้ก็แปลงเหมือนกัน ผมมี mSATA อยู่ในนี้ ก็คือตัวนี้มันเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ เป็น First เป็น Fast Fast Flash Drive นะฮะ ซึ่งมีความดาวน์โหลด อัปโหลดเร็วมาก เร็วสุดๆเลย เพราะมันเป็น mSATA มันก็คือ เอส เอส ดี นี่แหละครับ แต่มันเป็นรุ่นเก่า นะฮะ ผมก็โมเป็นแฟลชไดรฟ์แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อะผมก็เลยว่าจะถอดออกมามาเป็นใส่ฮาร์ดดิสก์ดีกว่า ซึ่งการ modify มันค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะว่าด้วยความว่าตัวนี้เดี๋ยวถอดให้ดู นี่นะฮะ ปึ๊บ อ่า มันจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ เอิบ นี่ นี่นะฮะ ผมซื้อจะผมซื้อมาจาก Shopee นานแล้ว ซื้อมาทำแฟลชไดรฟ์โดยเฉพาะเลย ไง ดู ดูเท่ไหม อืม ไง แล้วก็ ผมก็จะโมมัน ไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปใช้เวลาอื่น ตัวนี้ก็ ปึ๊บปึ๊บ มันเป็น S มันเป็น mSATA นะครับ เป็น เอส เอส ดี รุ่นเก่า รุ่นบุกเบิกเลยนะฮะ ถามว่า อ้าว จะใส่ยังไงในเมื่อแม่งเล็กแค่นี้ ไม่ได้อยู่แล้วฮะ ใส่ไม่ได้ มันต้องมีตัวแปลงอีกนะฮะ คือของเล่นเรามีเยอะอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ชนะ นี่ครับ นี่คือตัวแปลงอีกขั้นหนึ่งนะครับผม นี่ มันคือตัวแปลงอีกขั้นหนึ่งนะฮะ นี่เอามาใส่นะครับผม หาซื้อได้จาก Lazada นะครับ อันนี้ Shopee ก็มีนะ นี่ นี่ไง อ่ะ แค่นี้เลย แล้วก็เอามาเสียบกับอันนี้อีกทีหนึ่งปุ๊บ ถามว่ามันทำไมคุณไม่ซื้อ เอส ดี มาใส่เลยก็จบแล้ว มันเขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่า มันไม่ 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 advance นะฮะ <laughs> หาเรื่องไงเขาเรียกหาเรื่อง หาเรื่อง หาเรื่อง เขาเรียกว่าหาเรื่องให้ ให้เจ็บตัวนะฮะ อืม ซึ่งซื้อแค่ เอส ดี มาธรรมดามาเนี่ยใส่ก็จบแหละ แต่ด้วยความว่าเรามีตัว mSATA อยู่แล้วไง เรามีตัวแปลงเราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม อืม ผมไม่มี เอส ดี แล้ว ขายแดกหมดแล้ว นะฮะ อืม จริงๆไม่จำเป็นต้องทำแบบผมก็ได้นะ คือมันวุ่นวายเกินอะ แต่ที่ผมพอดีผมมีของพวกนี้ครบอยู่แล้วไง ก็เลยมาทำ แล้วจริงๆไอ้เนี้ยผมไม่ได้ซื้อมาใส่เองด้วยเว้ย เนี่ยของเพื่อนนะเนี่ย เนี่ย ถ้าใส่โน้ตบุ๊กเพื่อน เพื่อนช้า เออ เพื่อนตัวอักษรย่อ G อะแม่งช้า ช้าเอามาใส่เองแม่งเลย เรา <laughs> ค่อยสั่งให้มันใหม่ อืม สั่งไปแล้ว ทำเองแม่งเลย <coughs> ช้านัก ช้านัก เราเป็นคนใจร้อนนะฮะ เราก็ทำแม่ง โอ้ย อุ้ย อุ้ย เอ้า ทำไมมันเข้าไม่ได้วะ อ๋อ น็อตระเบิด เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวนี้ต้องเก็บน็อตให้ดีนะฮะ แม่ง เป็นน็อตของฝั่งเป็นได อ๋อ อยู่นี่ ลืม ลืม ขั้นตอนมัน เอาจริงผมไม่ค่อยถนัดมากเลยนะ คือการในการที่ถ่ายวิดีโอแล้วแบบ ยืน ยืนแล้วทำงานเนี่ย งานละเอียดแบบเนี้ยมัน ค่อนข้างลำบากมากผมมากเลยนะ ผมถึงไม่ค่อยทำรายการแบบ ผมจริงๆผมเป็นคนที่แบบอุปกรณ์ไอทีใน advance ผมเยอะมากเลยนะ ทำแปลงนู่นแปลงหานี่มากมายกอง เยอะนะ ผมทำเยอะผมชอบ แต่ด้วยความว่ามันถ่ายยากไง เนี่ยมันยืนถ่ายยืนทำอย่างเงี้ย มันยาก มันลำบากไง เออ มันไม่ใช่แบบผมไม่มีตัวขายึดกล้องดีๆ แบบที่มันล็อกกับตัวโต๊ะหรืออะไรก็ว่าไป ไม่มี ไม่ก็เลยแบบลำบาก ต้องเอาถ่ายแบบ แบบนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่ อืม อืม พัง โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาทำการแกะ <coughs> แกะเลย ครับผม เนี่ย ผมซื้อมานะ โห ตอนนี้ราคาเหลือหกสิบห้าบาทเองนะครับ ตอนแรกผมเคยซื้อมาครั้งแรกเลยที่ผมลองเรียงลอง test เลยนะ ร้อยกว่าบาทนะครับ ตอนนี้มันลดราคาอยู่ใน Lazada นะครับ เดี๋ยวรู้สึกว่าร้านชื่อ eShop นะครับ eShop Easy Easy Shop ลองไป search ได้นะครับ ถ้าใครอยากแปลงฮาร์ดดิสก์แปลง คือปกติอะโน้ตบุ๊กอะมันจะมีแค่ใส่ ดี วี ดี แล้วก็ฮาร์ดดิสก์บังคับ มันจะให้บังคับให้ใส่รุ่นเก่านะ เฉพาะรุ่นเก่านะครับ มันจะบังคับให้ใส่แค่ ฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูกแล้วก็ ดี วี ดี นะครับ ที่สามารถใส่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ มันมีตัวแปลงก็สามารถสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มได้เป็นด้วยกันสองลูกนะครับ สามารถใส่พร้อมกัน คุณจะใส่เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาหรือเป็น เอส ดี ก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะผม แต่ซึ่งจริงสมัยนี้ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆก็ไม่มีแล้วที่ใส่ ดี วี ดี ก็จะเป็น เอ่อ มีใส่มีใส่ เอส เอส ดี แล้วก็มีใส่ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาอย่างละตัวนะฮะ อืม เพราะ ดี วี ดี เขาเลิกเลิกใช้กันมานานแล้ว หายากแล้วตอนนี้นะครับผม นี่ก็ ง่ายๆนะครับ <coughs> ปึ๊บ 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 ลงล็อกไหม ลงล็อกได้ไหม วับหน้า เรียบร้อย ผมกล้าบอกเลยนะ ยังไม่มีใครทำเลยนะ ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ ที่เอาตัวแปลง mSATA มาใส่ในตัวแปลง Hard Disk Caddy แล้วมาใส่ในโน้ตบุ๊กอีกทีนึง ไม่มีใครมา <laughs> วุ่นวายอะไรขนาดนี้ มีผมคนเดียวเนี่ย หาเรื่องเล่นนะฮะผม เนี่ย แต่ข้อเสียมันล็อกไม่ได้นะครับ เห็นไหม ปกติอะตัวนี้มันจะต้องเป็นตัวล็อก เนี่ย มันล็อกไม่ได้ มัน มันข้อเสียเลย เนี่ย ถ้าเป็น modify แบบเนี้ย ปกติอะ ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา มันจะมาเอาน็อตมันยึดตรงนี้เนี่ย นี่ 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 นี่ยึดไม่ได้ เพราะเป็นการ modify นะครับ มันยึดไม่ได้ใช่ไหม ต้องวางไว้อย่างนี้แทน ก็ไม่เป็นไรนะ มันแน่นอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น mSATA มันแข็ง มันแน่นอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องต่ออะไรมากมาย นะครับผม โอเค ได้อยู่ เรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่านะครับ เก็บเอาไว้นะฮะ โอเค โคตรเก่าอ่ะ Pentium แบบเราคิดดูดิผมตอนเนี้ยคอมผมไม่มีแล้วอ่ะคือผมใช้คอมอันนี้ตัดต่อวิดีโอคิดดูดิ Pentium อ่ะเนี่ย Pentium อ่ะ GeForce อ่ะ จี หนึ่งศูนย์ จี หนึ่ง จี หนึ่งสองศูนย์อ่ะคิดดูดิโหแบบอย่างอย่างเอ้ย G สอง G สองสองศูนย์คืออย่างกากอ่ะ คือแบบสุดยอดเลยอ่ะผมแต่ไม่มีโน้ตบุ๊กนะครับไม่มีตังค์ซื้อนะครับตอนนี้จนขนาดนะครับผมต้องก็เอาใช้ตัวนี้ต่อไปก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยจะเราก็ทำการใช้ตัวนี้ในการ modify นะครับผมนี่นะฮะเรื่องจริงเนี่ยไอ้เครื่องนี้ผม modify ไปแล้วนะ modify ทั้งแรมก็คือไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่า modify เรียกว่าอัปเดตอัปเดตอัปเกรดอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดแรมไปนะครับผมเป็น ดี ดี อาร์ ที แอล นะครับผมประหยัดพลังงานด้วย Eco นะฮะแล้วก็จากปกติมันมีแค่เอ่อสี่จิกนะครับผมก็เพิ่มไปแปดนะครับตอนแรกผมก็เพิ่มไปแปดแล้วก็เป็นข้างในเป็น S เป็น เอส เอส ดี Samsung นะครับผมตัว speed เลยฮะตัวนี้ค่อนข้างแรงอยู่นะครับคือจากปกติช้าๆนี่ก็คือใช้ได้อยู่เลยเพิ่มปริมาณค่อนข้างได้ดีอยู่ทีเดียวนะครับแต่ข้อดีของโน้ตบุ๊ก Lenovo นะครับ จี สี่แปดศูนย์ นะคือมันถอดง่ายเนี่ยเนี่ยคือเห็นไหมถอดออกมามัน adapt ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมยังซ่อมง่ายถอดง่ายเลยคือรุ่นนี้ถอดของ Lenovo ถอดง่ายมากครับผมเนี่ยตัว Arab Wireless เนี่ยคือถอดง่ายมากเนี่ยถอดฮาร์ดดิสก์ถอดแรมเปลี่ยนง่ายคือถอดได้หมดเลยแก้ไขงานอะไรได้ง่ายหมดเลยครับผมง่ายมากๆเลยเออถ้าเป็นรุ่นอื่น Dell รุ่น เอช พี โอตายถอดกันแม่งยันหยอดถอดข้างหน้าก่อนถอดไอตัวคีย์บอร์ดก่อนถอดอะไรก่อนถึงจะถอดฝาหลังได้คือวุ่นวายมากนี่ถอดง่ายครับผม <coughs> แก้ไขอัปเกรดอะไรง่ายมากมากเลยครับรุ่นนี้มันมีข้อดีอยู่ครับ <coughs> แล้วก็เวลาอัปเกรดมันค่อนข้างง่ายเหมือนกันสำหรับคนโน้ตบุ๊กเก่าๆนะครับถ้าแบบไม่อยากซื้อใหม่แต่อยากให้มันเร็วอ่ะทำยังไงนี่แหละครับทำแบบนี้เลยนะครับผมใครสนใจให้ผมมาทำอะแดปเตอร์ถ้าโควิดให้ทำมาทำอะแดปให้มันอัปเกรดให้มันเร็วขึ้นได้นะครับผมคิดค่าบริการไม่แพงนะครับกันเองนะครับผมนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้มือดันมันจะ advance เกินไปแล้วนี่ครับอุปกรณ์อุปกรณ์เยอะครับอุปกรณ์ช่างนะนี่ครับผมอุปกรณ์ช่างเพียบ บางคนก็ถามว่าทำไมผมไม่ทำรายการบ่อยๆนะครับไม่ถี่เลยอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ผมบอกยอมรับเลยว่ามันแล้วแต่อารมณ์นะครับแบบบางทีมันก็ขี้เกียจนะครับ <laughs> บางทีก็ขี้เกียจทำเออทำไปแล้วก็คนมันก็ไม่ค่อยดูนะครับอืมแต่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งมันก็เป็นจากผมนี่แหละ ถ้าผมทำต่อเนื่องก็น่าจะมีคนดูนะครับ ก็ นี่นะครับผมถอดมาแล้วถอดง่ายมากเลย มันมีคนบอกว่าถอดยาก ง่ายอ่ะโคตรง่ายนิดเดียวกิ๊กเนี่ยเรียบร้อยออกมาแล้ว ดี วี ดี ถามว่าเก็บเอาไว้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ มันเก็บเอาไว้นะ วันใดที่คุณจะใช้ ดี วี ดี อ่ะ มันใช้ได้นะ มันเพราะรุ่นผมจะบอกให้ฟังเลยว่า ดี วี ดี ของโน้ตบุ๊กอ่ะ มีความคงทนมากกว่า ดี วี ดี ROM ของไอตัว พี ซี อีกนะ ผมบอกให้ มีความคงทนมากกว่าถ้าแต่เฉพาะบางรุ่นนะ เฉพาะบางรุ่นคือผมจับพิสูจน์มาจากโน้ตบุ๊กจับมาเป็นพันๆเครื่องเนี่ย มันมีรุ่นบางรุ่นที่แบบตัวอ่านหัวอ่านมันดีมากทนมาก ROM นี่เสียไปสี่รอบนี่ตัวนี่ยังไม่เสียเลยนะครับ มันแล้วแต่รุ่นนะ อืม แล้วแต่แบรนด์ที่เขาทำออกมาไป co กับใครนะครับ แต่เนี่ยของผมอะนี่มันมันผ่านมาจะกี่ปีแล้วหกปีเจ็ดปีแล้ว ยังใช้งานได้อ่านได้ปกติอ่านเร็วด้วยนะครับ speed อ่านเลดเล็บดีด้วยนะครับในนี้ ทนอยู่นะครับ แต่เรื่องจริงสำหรับคนที่เป็นนะมันไม่จำเป็นต้องเอาไปเก็บไว้ก็ได้ เพราะว่ามันสามารถอัปโหลดเฮ้ยมันสามารถดาวน์โหลดจากหน้าเว็บได้อยู่แล้วนะครับ สมัยนี้มันมี driver บนหน้าเว็บกับทุกแบรนด์อยู่แล้วนะครับผมในการไปดาวน์โหลดออกมาแล้วก็มาทำการอัปเดต driver ในตัวมันเองนะครับผมอืม มันก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ ดี วี ดี นะครับผมอ่าแถมบริษัท Pico ก็ที่ตัวผลิตหลายแผ่นรายใหญ่ก็ปิดไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือมันแทบไม่มีความจำเป็นอะไรแล้ว ดี วี ดี นะครับผม แต่ ผมก็ขอแนะนำว่าเก็บไว้เถอะครับ เก็บไว้ก่อน เผื่อมันใช้ประโยชน์ในวันหน้าได้นะครับ อุ้ย ประหามนี่นะครับ ก็ เรามาทำการแปลงอะไรดีกว่า Advanced ไหมดูไหมเนี่ย มันเหมือน ดี วี ดี เลยนะฮะ อ่า <laughs> mSATA อยู่นี่ ครับ ง่ายมากครับ ง่ายแบบง่ายแบบปอกกล้วยเข้าปากเลยปุ๊บ เนี่ยคุณต้องการให้บอกเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยฝามันเป็นอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดทำยังไงแน่นอนทำได้ครับ คุณสามารถเอา เอาฝาเนี้ย ฝาเนี้ยไปใส่อันนี้ได้เหมือนกัน แต่คือก็ต้องมานั่งรื้ออีกนะฮะ แต่ผมเมื่อกี้ผมไม่ซีเรียสนะ เพราะผมก็คิดว่าอนาคตผมก็ต้องใช้ฝานี้อีกเช่นกัน คือไม่ได้ไม่ได้ถอดไปแบบถอดถาวรไง แต่ถ้าเกิดใครใครต้องการความสวยงามสามารถถอดหัวฝาเนี่ยไปใส่ตัวหัวนี้ได้เหมือนกันเนี่ยหัวนี้เหมือนกันเพราะหัวนี้มันปิดไว้ให้เฉยๆนะฮะ เนี่ย แต่ผมไม่ได้ใส่ถาวรไงผมเอามาแดปเฉยๆคือวันไหนผมอยากเปลี่ยนมาอ่าน ดี วี ดี ผมก็ถอดใส่แล้วก็เสียบ ดี วี ดี อ่านได้เลยจะไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนหัวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ อืมไม่ได้ถาวรฮะถ้าคนไหนอยากถาวรไม่คิดว่ากูไม่ใช้แล้ว ดี วี ดี ใช้ทำไมอะไรไม่นู่นนี่นั่นอ่ะถอดไปเลยเนี่ยบุบสามารถเอาหัวมาอ่านให้มันพอดีให้มันเป็นแบบสวยอ่ะเอาง่ายสวยงามเก็บงานสวยงามได้นะครับ เนี่ยมันถอดเห็นไหมมันถอดได้เห็นไหม เนี่ยมันถอดได้เนี่ยมันแค่ใส่มาให้เฉยถ้าคุณ ถอดถอดได้ มันไม่ได้มีความจำเป็นเลยมันใส่มาให้เฉยๆนี่ สามารถเอาให้คุณดูก่อน ไหนๆก็อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ เดี๋ยวผมจะถอดหัวเนี่ยมาใส่นี้ ก็ได้นะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ แต่ข้อเสียมันจะถอดยากนิดนึงนะครับ คือต้องใช้งานฝีมือนิดนึง ในการถอดนะครับ โอเค อืม ไง เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่อง ใส่ผิดข้างเปล่าวะเนี่ย เหมือนเราจะใส่ผิดข้างเลย เดี๋ยวนะครับ ผมขอดูก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเค นั่นแหละ โอเค เห็นไหม เห็นไหม ไม่เหมือน ดี วี ดี คือสามารถหลอกได้เลยว่าเนี่ย ให้ใครมากดปุ่มก็ได้ เหมือนหลอกว่า ดี วี ดี ดี วี ดี เสีย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เนี่ย พอไปเงี้ย ไม่เหมือน ดี วี ดี เลย เนี่ย ถ้าเราใส่ไปเนี่ยคือ ดี วี ดี เลย เนี่ย คนมากด เฮ้ย ดี วี ดี พัง ไม่ใช่ มันไม่ใช่นะฮะ มันคือ มันคือ mSATA นะฮะ และที่สำคัญรองมานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ บางคนแบบ อ้าว จะใส่ยังไง นี่ครับ ตัวนี้เลยสำคัญมากนะครับผม มันคือตัวเกลียวนะครับ ที่ไว้ล็อกนะครับผม นี่ครับ นี่เห็นไหม พอดีเป๊ะๆ ทำออกมา ได้พอดีที่เยี่ยมเลยฮะ จริงๆผมบอกเลยนะ บางทีของจีนบางอย่างนะครับ ผมยอมรับอย่างนึงว่ามัน มัน มันไม่ดีใช่ครับ คุณภาพมันไม่ได้มาลงกองแก๊งเกือบทั้งหมดเลยครับ แต่ บางอย่างมันก็ค่อนข้างแบบออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ คือดีในระดับหนึ่งเลยเลยแหละ บางอย่างนะ เฉพาะบางอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ ไอ ซี หรืออิเล็กทรอนิกส์อะไรมากมาย พวก ใช้ การคำนวณเยอะอะไรเงี้ย เป็นแค่การออกแบบโครงสร้างอย่างพวกเนี้ย ผมว่าเขาออกแบบได้ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะมันยังไม่มีแบรนด์ใดทำนะครับ ผมยังไม่เห็นเลยนะ ไอตัวแปลงแบบเนี้ย เพราะจีนเขาจะแบบ advance นะฮะ <coughs> เขาจะมีนู่นนี่นั่นแปลง คือจีนนี่คือแปลงเยอะมาก ของแปลงนี่เพียบ คือคนนี่ถ้าขยันเล่นนี่คือเล่นแบบ โอ้โห มีอะไรให้แปลงแบบมันมือเลยอะ อืม ซึ่งจริงๆมันไม่มีความจำเป็นอะไรครับ ที่มันจะต้องไปแปลง แต่คือคนไหนแบบอยากลองไง อยากศึกษา ว่าถ้าทำอย่างนี้มันโอเคไหมอะไรเงี้ย เพราะจริงๆแล้วต้นทุนในการแปลงของพวกเนี้ย มันก็ พอๆกับบางอย่างก็คุ้มครับ อย่างเงี้ย อันเนี้ยคุ้ม อย่างเงี้ย ถ้าเราทำกันอันนี้ที่เรามาเพิ่ม เอ่อ ฮาร์ดดิสก์เพิ่มลูกนึง คุ้มครับ ดีกว่าไปซื้ออะไรแพงๆ ให้มันมีความจำสูง ลูกเดียวไปเลย อันนี้มาเพิ่มสองลูกได้ใน ในลงทุนไม่แค่ไม่ถึงร้อย ก็ผมว่าโอเคนะ แต่บางอย่างมันก็ค่อนข้างแพง แพงจริงๆ คือ อะแดปนู่นนี่นั่น อย่างเช่นพวกที่เป็นตัวแปลงการ์ดจออะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยแพงจริงๆครับ แพงมาก คือ นี่ แล้วที่สำคัญของการทำพวกนี้ทั้งหมดนะครับ คือน็อตครับ <laughs> คือน็อตเลย คือน็อตเลยครับผม เนี่ย ถ้าเกิดเราพลาดอะไรนิดนึงนะ น็อตหายขึ้นมานี่บรรลัยเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย โชคดีที่ว่ารุ่นนี้ Lenovo มันดีอย่างหนึ่งมันทำน็อตน้อยมากน็อตไม่ค่อยเยอะเยอะเยอะไม่เยอะเลยน็อตน้อยมาก ผมชอบตรงนี้แหละ สมัยก่อนอะนะครับผมเรียบร้อยครับเสร็จสวยงามตามท้องเรื่องครับดูดิ เนี่ย ดูดิ เนี่ยกดได้ด้วยนี่คือเหมือนแบบ ดี วี ดี เลยจริงๆไม่ใช่ฮะ จนน้ำเสร็จแล้ว วิธีการเสร็จเรียบร้อย แล้วเรามาลองมาเปิดคันนี้มันถูกวิธีการใช้งานแล้ว เรามาลองเปิดกันดูดีกว่าว่ามันเปิดมันจะเปิดได้ป่ะวะเฮ้ยเอ็มแม่งมั่วป่ะวะไง มั่วหรือเปล่าเฮ้ย M IT มัน ของจริงเปล่าอะไรเงี้ยเรามาลองดูดีกว่า ว่ามันใช้ได้ไหมเพราะเอามงตรงนะผมยังไม่เคยลองจริงผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันเพิ่งลองครั้งแรกเนี่ยเอา mSATA มาแปลงตัวอ่าน mSATA แล้วก็เอามาใส่ตัว Hard Disk Candy อีกทีหนึ่งคือสาม สามต่อเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับรุ่นพร้อมกันเลย ผมก็ไม่รู้มันจะเปิดจะใช้ได้ไหมตัวอบอร์ดนั้นนะแต่ผมว่าใช้ได้ผมชัวร์ มีความชัวร์มีความมั่นใจว่ามันใช้ได้ เพราะผมแปลงอะไรพวกนี้มาไม่เคยไม่เคยไม่เคยพลาดเลยนะใช้ได้หมดทุกอย่างเหมือนตัว ดี วี ดี เนี่ยเนี่ย ก็ใช้ได้เร็วด้วยคือ น่าจะเป็นแฟลชไดรฟ์ที่เร็วมากๆเร็วพอๆกับตัวราคาแฟลชไดรฟ์ราคาพันๆตัวราคาแบรนด์ต่างๆที่เป็นระดับพันกว่าๆเนี่ยลงทุนแม่งไม่ถึงไม่ถึงพันอะแต่แบบเร็วกว่าเท่าตัว เยอะมาก โอเคนี่นะครับเห็นมานี่ ที่ผมใส่ไปเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบจิกคิงตันนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ยมาแล้วอันนี้เป็นข้อมูลผมนะครับนี่ เป็นข้อมูลด้านสตูดิโอผมนะฮะ อันนี้เป็นของ Samsung นะครับแบ่งออกผมแบ่งออกมาเป็นคีย์เล็กๆน้อยๆหนึ่งเป็น Noise ไอ Key Tech Note นะฮะ ส่วนตัวนี้นี่ครับผมใส่มาอ่านครับผมสรุปว่าอ่านเรียบร้อยแล้วใช้งานได้ปกติครับผม มาดูมามาดูความเร็วกันดีกว่าว่าเฮ้ยมันจะเร็วสักแค่ไหนเชียววะอะไรวะที่ว่าเร็วนักหนาเนี่ย mSATA หรือหรือ เอส เอส ดี เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวผมลองอ่าผมลอง copy ไฟล์มาสักไฟล์หนึ่ง ดูมันเร็วสักแค่ไหนถ้าเกิดแปลงแล้วเนี่ย เรามาดูดิมันจะเร็วกว่าปกติสักแค่ไหนเชียว เรามาดูกันนะครับดูความเร็วดูเล็บนะฮะดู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  ดูทำเจ็ดสิบหกสิบห้าแปดสิบสี่เมกนะครับ ดูดูความเร็วนะครับผม ทั้งหมดสามสิบสามจิกนะครับผมดูเรามานับกันดีกว่าว่ากี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ แปดนาทีนะครับผมดู ปกติผมบอกเลยนะถ้าสามสิบสองจิกเวลาผมก๊อปไฟล์ตัวนี้มาในลงในไดซีผมนะผมใช้เวลาถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานี่ใช้เวลาประมาณสัก เอ่อ อยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะครับ สามสิบ กว่าจิกนี่เกือบครึ่งชั่วโมงได้เลยนะ แต่อันเนี้ยแปดนาที ห้านาทีด้วย ห้านาที สามสิบวิไง นี่เห็นไหมวิ่งร้อย speed ร้อยอย่างเงี้ย ดูดิ เร็วมากเนี่ยมันมันเนี่ยผมนั่งคุยแป๊บเดียวเนี่ยแม่งมาแล้วครึ่งครึ่งแล้วเนี่ยครึ่งหลอดแล้ว เหลือแค่ about สี่นาทีนะฮะ ให้ดูเลยว่ามันมันเร็วจริงๆ สามสิบกว่าจิกอะ แต่ถามว่าเร็วกว่าธรรมดามากไหม ผมก็ยืนยืนยันนอนยันว่ามันก็ไม่ได้เร็วมาก เท่าไหร่ มันอยู่ที่ผมบอกได้เลยว่ามันอยู่ที่ตัว ที่คุณใส่เข้าไปอะว่ามันมันมี ref เท่าไหร่ มันมีไว้เท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณใส่ตัว ตัว เอส เอส ดี ที่มีความมี ref อยู่ประมาณ ห้าร้อย up ห้าร้อย เมกไว้ ห้าร้อย ref ห้าร้อย อย่างเงี้ยผมบอกเลยเร็วกว่านี้ สอง เท่า เพราะว่าตัวเนี้ยตัว mSATA ตัวเนี้ย ผมน่าว่าจะน่าจะ ref อยู่แค่ประมาณร้อยกว่าสองสองร้อยเอง อ่าแต่ถ้าเกิดคุณไปเอา M เอ่อ SATA ยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู ดี Seagate อะไรก็ตามแต่ มาใส่ที่มันมีขั้นต่ำคือ ห้าร้อย ห้าร้อย ref ห้าร้อยไว้อยู่แล้ว เขียนเขียน ห้าร้อยเนี่ยห้าร้อย เมกเนี่ยต่อวินาทีเนี่ยมันโอ้โหเร็วกว่านี้แน่นอนจากปกตินี่แค่ปกติอันนี้ตัวนี้ใช้เวลาประมาณเกือบห้าเกือบแปดนาที ถ้าคุณใช้ตัวนั้นอ่ะห้าร้อยถึงพันอ่ะผมบอกเลยใช้เวลาไม่ถึงนาทีสามสิบ สามสิบจิกนี่แป๊บเดียว น่าจะประมาณแค่เกือบนาทีครึ่งด้วยซ้ำเพราะผมเคยลองแล้ว ผมมีตัว ดับเบิลยู ดี Blue นะครับ เป็นตัว ห้าร้อยจิกนะฮะ ใช่ อ่านความอ่านเร็วอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ เมกนะครับผมต่อวินาทีนะฮะ ก็ตัวนั้นก็เร็วมาก คือผม Copy จากเนี่ยจากไดดีมาไดซีเนี่ยแป๊บเดียวเลยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วินาทีนะครับผม ไม่ใช่ประมาณ หนึ่ง นาที หนึ่ง นาทีนิดๆนะครับผม ไม่ถึงด้วยประมาณ แปดสิบ ประมาณ สี่สิบ วิได้อะไรเงี้ยจากที่ผมเลยเคยลองก๊อปนะครับผมอ่านแบตเตอรี่จะหมดแล้วเดี๋ยวผมชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง ทันไหมวะ ทันไหมวะ ก๊อปปี้ทันไหมเอ้ย อ่า เรามาดูว่า <laughs> จะทันแบตหมดไหม แบตมันจะทันไหม เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรามาดูดิ ก๊อปปี้เสร็จก่อนจะแบตหมดไหม <laughs> ตอนนี้พร้อมไปเลย เฮ้ย เฮ้ย ไง ครับ แล้วก็ติดต่อผมได้นะครับ ใช่ ผมปรึก ปรึกษาฟรี ไม่ ไม่คิดตังค์นะครับ นอกจากว่า เออ จะจ้างผมไปอะไรก็ว่ากันไปทีนึง แต่ผมปรึกษาได้ ปรึกษาได้ ปรึกษาก่อนผมจะให้คำแนะนำ แล้วถ้าคุณจะไปทำที่ไหนกับใครอะไรก็ว่า ก็ว่าไปนะครับ ไม่ว่ากัน แต่ผมให้คำปรึกษาได้นะฮะ มันจะเป็นอะไรก็ตามนะครับผม เกี่ยวกับด้านไอที ถ้าผมรู้นะ ผมก็จะบอก นะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ทันไหม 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 ทันอยู่แล้ว เร็วขนาดนี้ไง ตึ๊บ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  <laughs> ทัน ทันอยู่แล้ว โอเคครับผม สรุปเมื่อกี้ สามสิบ จิก สามสิบสาม จิก ใช้เวลาไปทั้งหมด แปด นาทีนะครับ แป๊บเดียวจริงๆครับ สุดยอดเลยครับผม very good very good ผ่านนะครับผม โอเค เอาไว้เจอกันคราวหน้านะครับผม เผื่อว่าถ้าผมไม่ขี้เกียจนะ ที่ ที่จะถ่ายนะครับผม เพราะมันลำบาก ตอนนี้อุปกรณ์อะไรก็ไม่มีเลย ตอนนี้ใช้มือถือถ่ายนะครับ อ่า ยังไงก็เอาไว้เจอกันคราวหน้า มีอะไรผมจะมาแนะนำกันต่ออีกทีนึง บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย